ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ ที่ฟาร์มเห็ดของคุณเอยาดอง คุณเอนี่ไม่ใช่จะทำเพลงอย่างเดียวนะคะ ยังทำเห็ดด้วยค่ะ
ผลิตเห็ด
ผลิตเห็ดขาย
เห็ดอะไรเห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้า
นางลมเทา
เออแล้วตอนนี้
นางฟ้าเหมือนนักข่าวคนนี้เลยค่ะเป็นนางฟ้านะคะ
เออ เออ แล้วอยู่กับใครตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็มาอยู่กับคุณพ่อของคุณเอเนาะเอาแนะนำด้วยค่ะ
ครับ เห็ดนางรมเทารัก
แนะนำชื่อเลยครับคุณพ่อชื่อ
รักง่าย
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
สมบูรณ์
ค่ะ คุณพ่อสมบูรณ์
อืมครับ
ครับ
ค่ะ ปลูกมานานหรือยังคะทำฟาร์มเห็ดมานานหรือยัง
บ่มมา กับ3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่าแล้ว
ครับ
อืม
แล้วนานแค่ไหนคะ ถึงได้เก็บ
อันนี้ก็ดูตามดอกมันใหญ่เราจะเก็บเป็น แล้วแต่ลูกค้าจะชอบดอกสวยพอดี
ค่ะ
แล้วจูมอย่างเงี้ยเนี่ยขนาดเนี้ยพอเก็บได้
ค่ะ ค่ะ ถ้าสมมติว่าซื้อมาแบบยังไม่เกิดเลยเนี่ย นานแค่ไหนถึงได้เกิดได้เด็ดได้คะใช้เวลา
อ๋อ ก็ใช้เวลาบ่มเชื้อให้เดินถึงตูดนี่เดือนหนึ่ง
อ๋อ เดือนหนึ่งก็ได้
เดือนหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งก็ออกอย่างนี้แหละ
อ๋อ เดือนหนึ่งออกแล้ว นี่1 เดือนออกผลอย่างนี้แล้ว
เนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
เข้ามาไม่ทันมันออกก่อน
อืมโอ้ยดีเลยดีเลย
<laughs> ยังไม่รดน้ำเลยหรอกเนี่ยออกอย่างเงี้ย
อืมเยี่ยมเลยค่ะ
นักลมเท้านี่เขาจะดูแลง่ายรดน้ำง่ายเหมือนกับเราอาบืน้ำนี่แหละ
อ ม
รดไปเลยราดไปเลย
ค่ะเดินไปดูข้างในอีกดีไหม
เห็ด
มืดเนาะมืดแล้ว
มืดแล้ว
เรามาตอนมืด
เรามาตอนมืด ไฟก็ไม่มีด้วย
โอกาสที่มืด
แต่ก็เห็นอยู่
เขาจะออกอย่างเงี้ยเขาจะออกอย่างเงี้ย
โอ้ดูสิตรงนี้กำลังหน้าแกงเลย
ถือว่า1,000เขาจะออกเป็นอาทิตย์เขาจะออกให้ครบดอกครบก้อนเขา
ค่ะ
จะออกไปเรื่อยเป็นอาทิตย์อ่ะ
อืม โอ้งามมากเลยค่ะ
เป็นช่อเป็นช่อของเขาอย่างเงี้ย
โอ้ดีเลยดีเลย
เขาจะดันออก
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับเราอุดหนุนไป
ค่ะ
แกงที่บ้าน
เดี๋ยวขากลับอุดหนุนคุณ
<coughs> ฮะคุณเอยาดอง
เอยาดอง
คุณพ่อสมบูรณ์
คุณพ่อสมบูรณ์ค่ะ
ฮะ
แล้วก็กินแกงเห็ด แล้วก็กินยาดอง แล้วก็จะไปขาของเออ
อ่าแล้วก็ไปคลองสี่
แล้วก็ไปคลองสี่กินปลาขอยใหญ่ๆๆโอ้โห
ไปกิน <laughs> เออไป
แน่นอนแน่นอน
อันนี้เก็บแล้วเหรอเก็บผลผลิตแล้วเหรอ
อันนี้เก็บแล้วใช่ไหมคะคุณพ่อ
อันนี้ผู้ฐานเขาเก็บ
อ๋อเพิ่งจะเริ่ม
อืม
ไม่เขาเก็บใบดอก ใหญ่เขาเก็บไปขายละ
อ๋อเก็บไปขายแล้วอันนี้
อืม
เช้าเขาก็ออกเย็นเขาก็ออก
โอ้อยู่ข้างในนู้นก็มี
คนขายต่างหาก
อืม
อืม
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ เยอะเลยเนาะ
เยอะ
ครับครับ
กี่โอ้ทั้งนั้นเลย
อ่า
คือ
เมื่อก่อนในโรงหญ้าผมโละใหม่แล้วก็ทำกับเบื้องนี่ไง
อืม ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะคุณอีทมีตั้งหลายโรง
ทำโรงใหม่
นู่นด้วย ข้างในมีอีกใช่ไหมนู่นน่ะ
อืม
มาข้างในโรงบ่ม
โอ้โห โรงบ่มมีโรงบ่มข้างในด้วย
บ่มเป็นเดือน
ครับ
โอ้เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
<laughs>
อืม ถ้าสมมุติว่าคุณพ่อขา ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมท่านอยากจะติดต่อเอาไปขายอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ติดต่อก็
คือเอาเชื้อมาเนี่ย ก็
เชื้อก้อน
เรียกก้อนใช่ไหม
เรียกก้อน
ค่ะ ติดต่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ติดต่อได้ที่คุณพ่อที่นี่หรือจะบอกเบอร์โทรหรืออะไรยังไงไหมคะ
เขา มี number อยู่ แล้ว
ถ้าสมมติเนี่ยท่านผู้ชมท่านอยากจะมาติดต่อเนี่ย คุณพ่อขอเบอร์บอกเบอร์ท่านผู้ชมด้วยค่ะว่า
อ่า
โทรมาเบอร์นี้เบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ย เบอร์ไหนคะ
สถานที่ตั้งอยู่ที่ไหน
ติดต่อมา เอลองก็ได้
อ๋อติดต่อที่คุณเอยาดอง
อ่า อ๋อคุณ
ติดต่อที่แบ็กกี้คลองสี่ก็ได้ค่ะ
ใช่
อ่า
ที่ของสีก็
อืม
ติดต่อมาทางช่อง
อ่า
ค่ะ ติดต่อมาทางสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์
ครับ ได้หมด
ของยานิสาก็ได้ค่ะ ได้หมดนะคะ
อ่า
ถ้าสนใจ ดีมากเลยเนาะ
ครับ
สนใจจะทำแฟรนไชส์
ค่ะ
<laughs>
ครับ
โอเค
ก็มีชมพูก็มีสีทองก็มีนะชมพู
อืม มีหลายพันธุ์ด้วย
อืม
มีหลายหลายพันธุ์
อืม
ชมพูทองและ
ชมพูทอง
เอ้ยชมพูแล้วก็สีทอง
มีนางฟ้าด้วยเนาะ
ไอ้ชมพูทองมันออกสองหน้ามันออกหมดแล้ว
อืม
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 ไปจำหน่ายเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็ดีครับอ่า
ดีมากดีมากค่ะ
อ่า
คุณยานิสาจะฝากอะไรท่านผู้ชม
ค่ะ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะว่า
อ่า
ชอบทานเห็ด ปลูกเองทานเองได้ง่ายๆ สบายๆค่ะ เดือนหนึ่งก็ได้เก็บ ผลผลิตได้แล้ว ติดต่อมาที่สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ หรือว่าคุณเอยาดอง หรือว่าเบกกี้คลองสีก็ได้
ได้หมดสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่น
อ่าโอเค
โอเค
บาย <laughs>